อัดยังวะ โอเคอัดแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมนะในรายการ โซเชียลทีวีนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ มา เริ่มเลย New World Generate Random ตั้งชื่อครับ So Exit World So Exit นี่นะครับ ชื่อ World นะฮะ แล้วก็ normal นะครับ ไม่ใช้ chest resource pack ไม่ต้องหรอก โอเคครับ ไป ลุยเลย โอเคครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะฮะ ซึ่งที่จริงอัดคลิปแรกไปแล้วแต่ fail นะครับ ก็เลยมาอัดใหม่นะฮะ เฮ้ย อ้าว อะไรของกูเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อไอ้จากไอ้นี่ เอ่อ ไฟล์ไม่ อันไหนวะลืม what อันไหนวะ เร็ว เร็ว อันนี้ไง เป็นเป็น first เยี่ยม โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ไปครับเลย อยู่บนเกิด เกิดมาตรงต้นไม้ ตัดต้นไม้แป๊บ เบสิกครับของ Minecraft นะฮะ โอ้ยเฮีย กดไม่ได้ ตึ๊บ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  อันนี้เป็น skin ผมเองนะฮะ สร้างเอง เด้อ ไม่ได้ก๊อปใครมา เฮ้ยแก ฆ่าแกแป๊บ ต่อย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  โอเค จิ๊บเออ ว่าเฟลอีกกูจึ๊บ เอ้า What แค่นี้กูโดดไม่ได้เหรอ โอเคได้ละ อ๋อ ชิบหาย ที่จริงกูควรสร้างขวานก่อนเนี่ย ควรทำอะไรกินโอ้ อ้าวติดอีก เจริญ แป๊บนะ What อะไรเข้าอีก ปึ๊บ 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 โอเค ตัดไม้ครับ โอเค มาตัดต่อ คลิปนี้ยังไม่พูดอะไรมากนะ เพราะว่ามีเวลาน้อยนะฮะ เดี๋ยวต้อง ไปเล่น เกมกับเพื่อนอีกนะฮะ ไปเล่น อาร์ วี ครับ กับกลุ่มผมนะฮะ ก็ต้องรีบทำเวลานิดนึง คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะฮะ แต่เป็นคลิปแรกก็เปิดไปอย่างนี้แหละ ถ้ากากประประการใดก็ขออภัยในไว้นานที่ดีด้วยครับ ผมยังมือใหม่นะฮะ เต๊ะเต๊ะ ตอนนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเพราะต้องมาตัดไม้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ตามเบสิกนะฮะ มันต้องตัดไม้แล้วก็ไปใช้ว่าเอาไปสร้างหาสร้างเหวเหี้ยอะไรก็ได้ครับ เรื่องของคุณเลยครับ อืม ปรับ โอเค เราตัดไม้ได้มาพอสมควรนะ เราได้เวลาย้ายถิ่นฐานไปที่ตรงอื่นนะฮะ ไปสู่แสงสว่าง นั่นมัน นี่มัน jungle ใช่ไหมเนี่ย โอ้ my god อู้แหลกเลย เข้ามาแหลกเลย แต่เราก็จะเสี่ยงดูนะ <laughs> เราทำอะไรต้องเสี่ยงเว้ย ตรงนู้น jungle ไอ้เหี้ยไอ้ป่าไม้รกรังกูไม่ไป นะครับ มันแหลกครับ ถ่ายและอัดคลิปไปด้วยมันแหลกนะฮะ เลยไม่ไปดีกว่า ช่างแม่งนะครับ เดี๋ยวมันสำรวจทีหลัง อุ้ยเหี้ยเหี้ยเกือบแล้ว เฮ้ย อะไรกูวะเนี่ย ไปไปไป เมื่อกี้เหมือนเห็นพื้นที่โล่งไกลๆ ใช่ปะเยส พื้นที่โล่ง มีแกะด้วย ไปฆ่าแกะก่อนเลย จังหวะนี้นะฮะ ว่ายน้ำชาติหนึ่งกว่าจะถึงละเอียด มีมีป่าต้นมีป่าไม้ดำด้วยเว้ย เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดเอามาสร้างแบรนด์ ตีแกะ เอาขวานตีเนี่ย โหดไหมล่ะโหดไหม ตายห่าซะเหี้ย เรียบร้อยได้เนื้อแกะมาห้าชิ้นแล้วเอาเฮ้ย ลืมเก็บขนได้ไงวะเนี่ยอืมไม่ได้เนี่ยไม่ได้ ฟาดแม่ง เอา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  ไม่ได้เล่น Minecraft นานนี่ลืม อาจจะกากๆนะครับ โอเคเฮ้ยวัว วัวเต็มเลย สร้างเตียงหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ กล่อง ค้ามาแล้วก็โอเค ปึ๊บปึ๊บนะครับเฮ้ยวัวอยากตายเหรอ อ๋อเต็มตัวแดกขวานกูได้เลย ชิ้นเดียว วัด วัววัวหรือห่าอะไรเนี่ย ตัวออกใหญ่ให้ได้ชิ้นเดียว นะครับ อือหือ หามีถ้ำไหมแถวนี้เนี่ย เอ๊ะเฉยตกน้ำ เฮ้ย นั่นมันเห็ดแต่กูไม่เก็บยิง ตอนนี้ผมกำลังจะหาเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย หมู แต่ตอนนี้เราหาหินก่อนนะ เตอเตอเตอหาหินไม่เจอว่ะสงสัยต้องขุดเองละ ไหนตรงนี้มีไม้ อีเหี้ยเอ้ย รอจนเบื่อแล้วอ่ะขุดเลยแล้วกันนะ แล้วเอาที่ขุดหินมาขุดดินดีความคิดเยี่ยมไอเดียทุย เว้ยนะ อ้าวกูอยากได้หินไม่ใช่หินแบบนี้ โอเคเจอแล้ว อืม แบบ ปรับ โอเคครับตัดขุดหินแป๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ยขุดมาเจอเหล็กเว้ยเออโชคดี ไหนดูซิเหล็กกี่ก้อน โชคดีว่ะ อะไรวะ part แรกเจอเหล็กเลยเหรอ อืม มันก็แล้วแต่เนาะ หนึ่ง มีหลายก้อนเลยเนี่ย มีทั้งหมดกี่ก้อนไม่ได้ดูเมื่อกี้ เอาไปว่าช่างมันครับ โอเคเดี๋ยวดูดิ มีทั้งหมด หกก้อนเว้ย เยอะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาขุดแป๊บนึง ขุดหินกัน โอเค ได้หินจำนวนจำนวน อืม ลืมพัน โอเค ไปครับ เอ่อ furnace เตาเผาหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ คราฟไม้ให้หมดเลย ไม่ต้องหมดหรอกตอนนี้ เอาดาบ ขวาน แล้วก็ เอาไม่พอ pickaxe ครับผม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ไอ้เหี้ยของนี่เต็มตัวแล้วกัน ไปไปขุดหินไปขุดหินกันครับผม ขุดเหล็กด้วย อ่า อันหนึ่งเฮ้ย ไม่ได้มีหกก้อนว่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก้อน ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ เราขุดหินเพิ่มด้วย หินใกล้หมดนะครับ อย่าลากแสงยาวนะฮะ แหมพูดทุกทีแม่งลากทุกคนเลย What the โอเคครับ อืม ขึ้นบนดีกว่า ตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้างไปนะครับ ปิดด้วย อ่า ด้วยความน่ายินดีนะฮะ เฮ้ ขอบคุณครับ อ่ะ ปิด โปะไป เราพรุ่งนี้มาโปะนะ เฮ้ย ใกล้มืดแล้วอ่ะ เปิบเปิบเปิบ เหลือนี่ก้อนนึง ทำไงอ่ะ เอาไปต่อมืออ่ะ โอเค เดี๋ยวฆ่าไก่กัน แค่ไก่ ไก่ เออ แกะ ไปไหน โอเคใกล้มืดแล้วนะ ไปนอนแป๊บนะฮะ มาคลิปแรกนอนเลย เออดี เฮ้ย อู้เหี้ย มาจากไหนเนี่ย ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้เขียว ไอ้ เปอร์มึงเปอร์มึง อย่านะเว้ย พ่อมึงตาย กินขี้ไก่ไป เอาดาบไปแดกซะ โอ้โหเหี้ยเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา มาเลย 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 มานี่เลย เดี๋ยวแม่งปึ้มปั๊มปึ้มปั๊มปุ๊บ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  เอาไอ้เหี้ยยิงหมาอีก โอ้ย ลองเอ้ย ม้าหรือลาวะ เออลาด้วยมั้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ยเหี้ย มึง มึง โอ้ย ไอ้เกล เอ้ย เอ้ย โอ้โห กู กูเสียแน่ เอ้ย จะตาย จะตาย ไม่ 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 โอเค ไอ้นอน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  โอเค โอเค โอ้ย รอดจากคืนแรกไป เฮ้ย เฮีย เกือบทำกูตายเนี่ย อ้าว ประเด็นคือไม่มีนี่เลย งั้นเราเผาก่อน ไม่มีอาหาร ไม่มีโค เผาก่อนนะครับ ไหนวะ เมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นซอมบี้ใส่ชุดทอง คิดว่าเท่เหรอ ไหน อยู่ไหน มา ชุดทองกูหาไม่เจอกู เอาพวกเหล็กก็ได้ไป เออ ควาย เออ เนื้อซอมบี้ กินกินไปก่อนครับ ประทังชีวิต เออ โอเค ถือว่ารอดคืนแรกไปหนึ่งคืนนะครับ ตายหาไส้เหี้ย นั่นมันวัวนี่วะ เราไปฆ่ามันครับ ลาลา อุ้ยเหี้ย อาหารหมดว่ะ ใครหัวเราะเหี้ยอะไรแถวนี้ เออหนึ่ง แล้วก็นี่ โอเค เฮ้ย หัวเราะอะไรแน่วะ คนข้างล่างให้อย่าไปสนใจนะครับผม ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ญาติกูด้วยนะฮะ คนข้างบ้าน น่ารำคาญชิบหาย เฮ้ย โอเคครับ ก็ น่าจะ จบไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปยาวเกินนะ เดี๋ยวอัด เดี๋ยวใส่ ไอ้นี่ไม่ได้ ตัดต่อไม่เป็นนะครับ เอาพูดง่ายเลย ตัดต่อคลิปเพราะเป็น เอ่อ โอเคครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ แต่ได้ใจความนะ บ๊ายบาย